อาคามันโตะผีเสื้อคลุมแดงอาคามันโตะ เอ เค เอ เมนโท เป็นตำนานผีญี่ปุ่นที่น่ากลัวและเป็นที่รู้จักกันดี โดยเฉพาะในโรงเรียนและห้องน้ำสาธารณะเรื่องราวของอาคามันโตะมักเกี่ยวข้องกับวิญญาณที่สวมเสื้อคลุมสีแดงและสวมหน้ากากสีขาวลักษณะของมันอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละเรื่องเล่าแต่โดยทั่วไปแล้ว มันจะปรากฏตัวในห้องน้ำของโรงเรียน หรือสถานที่ร้างตำนานและเรื่องเล่าตามตำนานกล่าวว่า หากมีคนใช้ห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำในโรงเรียนอาคามันโตะจะปรากฏตัวและถามเหยื่อว่า คุณต้องการกระดาษสีแดงหรือสีฟ้า ถ้าหากเหยื่อตอบว่า สีแดง อาคามันโตะจะสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม จนเสื้อผ้าของพวกเขาเปื้อนเลือดราวกับเป็นสีแดงแต่หากตอบว่า สีน้ำเงิน มันจะบีบคอหรือดูดพลังชีวิตของเหยื่อจนร่างซีดขาวเหมือนศพบางเวอร์ชันเล่าว่า หากเหยื่อตอบเป็นสีอื่น หรือพยายามมอเลี่ยงการตอบอาคามันโตะอาจพาพวกเขาไปสู่โลกแห่งความมืด และไม่มีวันได้กลับมาอีกวิธีเอาตัวรอดมีตำนานบางเรื่องบอกว่าวิธีรอดจากอาคามันโตะคือการปฏิเสธ และไม่ตอบคำถามเช่นพูดว่า ไม่ต้องการกระดาษ หรือฉันมีของฉันแล้ว แล้วรีบหนีออกจากห้องน้ำให้เร็วที่สุด ที่มาของตำนาน ตำนานของอาคามันโตะอาจมีต้นกำเนิดจากเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับฆาตกร หรือวิญญาณพยาบาลที่หลอกหลอนห้องน้ำในบางกรณีเรื่องนี้อาจถูกเล่าขานเพื่อป้องกัน ไม่ให้นักเรียนใช้ห้องน้ำเดี่ยวหรือห้องน้ำร้างที่อาจเป็นอันตราย